ไว้อยู่ไหนไว้มาหาแม่แล้วไว้ลูกไว้เซเว่นอยู่ไหนลูก มากินข้าวมา ไว้เซเว่นมา กินข้าวลูกมา อันเนี้ยหมอมาวางไว้ให้เนี่ยไว้มา เนี่ยหมอมาวางไว้ตรงนี้ลูกอ่ะ กินข้าวลูก ของไว้นะแล้วก็ของมาของเซเว่นนะนี่นะหมอมาวางนะหมอมาไปต่อแล้วนะอยู่ข้างถนนเลยเพื่อนๆ เทให้มา ให้ไว้นะแล้วเดี๋ยวเซเว่นมากินเนี่ยเข้าไปเนี่ยในสแลนเนี่ยหมอมาวางไว้ตรงนี้นะเนี่ย3ถาดนะลูกเข้าไปกินข้าวนะคะโอเค ข้าวลูกกินข้าวดาว กี้ด่างจ่อยหายหมดเลยแม่ไม่เจอเลยแม่แดงแม่แดงแม่แดงกินข้าวสามสีเมื่อกี้ยังปรากฏตัวอยู่แต่ว่าไม่รู้หายไปไหนแล้ว ตัวน้อยมากินข้าวลูก น้ำตาลเห็นสามสีไหมเมื่อกี้แม่ยังเห็นอยู่เลย เอากินข้าวกินข้าวลูกน้อยกินเลยลูกแม่ยืนเฝ้าให้ตัวน้อยตัวน้อยกินข้าวค่ะกินเลยลูก กินเลยแม่ยืนเฝ้าให้ไม่มีใครทำอะไรหนูหรอกลูกนะกินเลยตัวน้อยกินข้าวเยอะๆนะคะ กินซะลูก วัวเนี่ยออกมาล้างถังแล้วเปลี่ยนน้ำให้แล้วนะเติมน้ำให้เต็มๆแล้วนะลูกนี่นะกินน้ำนะลูก พี่วัวเนี่ยกินน้ำนะ ข้าวพ่อจะน้ำตาลดำมาแล้วดำมาหาแม่แล้วดำมาแล้วเร็วเร็วเร็วจุ้ยจุ้ยจุ้ยพร้อมยัง มาให้พวกหนูก่อน พ่อจะน้ำตาล ลาง นี่ของดำค่ะ เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ดำกินเลยลูกดำกิน กินกินเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้นะยุ้ยยุ้ย กินลูกดำกินนะคะเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้นะคะแป๊บหนึ่งนะคะ อุ้ยอุ้ย หล่นแม่ให้หลัง ดำดำคะ ดำมากินขนมแล้วลูกมาหาแม่มา ดำมาแล้วมาแล้ว แม่ให้ดำนะคะยุ้ยยุ้ยโอเคเดี๋ยวแม่ไปแล้วนะคะไหนใครจะกินขนมคะ ให้ดาวก่อนดาวอาวุโสหล่นแล้วลูก ตาล โอ้ไม่เลียมือแม่รู้แล้วนะ แม่ตามหาข้าวปุ้นยังไม่เจอเลยลูก พี่บัว แม่ให้พี่บัวค่ะแล้วใครเอาอีก ให้ตัวเล็กลูก แม่ให้ตัวเล็ก แม่แดงคะ แม่ให้แม่แดงนะคะโอเคค่ะ แล้วใครจะเอาอีกหมดยังครับแม่ให้ขนมลูก สามสีไม่ออกมากินข้าวกับแม่เลยนะ อุ้ย โอ้ยโอ้ยมีคนแย่ง <laughs> พี่วัวอยากกิน ลูกชายแม่ กินแล้ว กินปะ เราก็อยากกิน อุ้ยงับมือแม่ แม่พาบังเอิญกับเพื่อนหนูไปรักษามะเร็งนะเมื่อไหร่ที่หายมะเร็งแล้วแม่จะพากลับมานะแม่สัญญาลูกแม่ไม่ได้เอาเพื่อนหนูไปไหนนะโอเคนะลูกนะ ตามนั้นนะลูกนะเดี๋ยวบังเอิญกับเพื่อนหนูหายเมื่อไหร่แม่พากลับมาที่เดิมโอเครับทราบแม่ไปต่อแล้วนะลูกข้าวใช่ไหมคะ เนี่ยเที่ยงคืนแล้วหมอมาไปหาไอ้นี่มา หาหมาเพื่อนแม่มา ข้าวปุ้นหายังไม่เจอเลยลูกมาที่สองมา ห้องก็นิดหน่อยเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยเก็บนะมาลูกกินข้าวมา กินข้าวก่อน เนี่ย กินซะลูกกินซะ กินข้าวเลยลูกแม่เก็บห้องให้กินก่อน กินนะ กินให้หมดเลยลูก กินนะลูกกินซะกินซะลูกกินซะ กินซะลูก เพื่อนๆวันนี้เด็กๆเขากัดหนูตายเพื่อนๆเราตอนแรกเราตกใจว่าเลือดใคร นี่แพทเอาหนูไปฝังละด้านนอกเดี๋ยววันนี้จะล้างหมดเลยนะเครื่องนอนเขาออกไปข้างนอกหมดละนี่แพทเก็บอุนจิเรียบร้อยแล้วก็ข้าวเอาขึ้นละ เดี๋ยวล้างพื้นเลยเอาน้ำยาล้างพื้นลงเนี่ย เพื่อนๆคะวันนี้คนท้องB2ตัวเล็กอ่ะ หนูมันหลุดเข้ามาใช่ไหมเขาก็กัดตายตรงนี้แล้วก็เลือด เราก็เลย ขนเครื่องนอนไปหมดเลยเพื่อนๆแพทไม่ให้เขาใช้เลยนะมันก็ไม่ได้ไปโดนถูกหนูแต่ว่าแพทไม่ไว้ใจแล้วก็น้ำนี่แพทล้างเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะเพื่อนๆนะเปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วก็ ล้างหมดเลยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้แฉะหมดเลย แพทล้างกำแพงล้างกำแพงแล้วก็เอาน้ำยาล้างจานลงแล้วก็เอาแปรงขัด เดี๋ยวแพทจะ กวาดพื้นก่อนวันนี้ คนท้องจะไม่มีเครื่องนอนนอนเลยของเล่นแพทล้างหมดเพื่อนๆเพราะว่าไม่ไว้ใจเนี่ย ล้างหมดละ แพทล้างหมดเลยเพื่อนๆล้างภาชนะล้างอะไรทั้งหมดเลยแพทไม่ไว้ใจเพราะว่ากลัวเชื้อโรคเพื่อนๆแต่นี่ก็ พื้นก็ท่วมๆเนี่ยล้างหมดเลยค่ะเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นนะวันนี้แพทล้างหมดเดี๋ยว จะกวาดน้ำออกไป โอเคเพื่อนๆสู้ๆวันนี้ก็จะมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีนะ คือ ข้าวปุ้นแพทตามหามาตั้งแต่วันที่10จนวันนี้ละ ยังตามหาไม่เจอแต่ก็ยังมีความหวังเพราะว่ามีคนเจอตรงนู้นตรงนี้แพทก็พยายามที่จะประกาศตามหาลงในเฟซด้วยแล้วก็ เอารูปภาพไปติดประกาศตาม แถวแถวใกล้เซเว่นมั่งแล้วก็คลินิกคุณหมอสัตวแพทย์มั่งแล้วก็ร้านขายอาหาร สุนัขขายอาหารสัตว์ในศรีราชา ก็ตามไปเรื่อยๆเพื่อนๆยังไงก็ภาวนาขอให้เจอแล้วก็เรื่องดีก็คือ วันนี้เจ้าบังเอิญกับเพื่อนของเจ้าบังเอิญที่เป็นมะเร็งก็ วันนี้ก็พาน้องค่ะไป ไปที่คลินิกแล้วก็เพื่อจะรอรับคีโมเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆก็รอให้เจ้าบังเอิญกับเพื่อนเขาตัวผู้อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็รักษามะเร็งเรียบร้อยเสร็จแล้วก็จะพากลับมาอยู่ที่จุดเดิมค่ะเพื่อนๆท้องแม่ซักเครื่องนอนตากเรียบร้อยแล้วนะอยู่ข้างนอก อย่างเยอะเพื่อนๆสาหัสค่ะ เนี่ยตีหนึ่งละ ซักไปซักไปตากไป นี่ห้องสะอาดหมดแล้วนะแม่กวาดพื้นออกไปหมดแล้ว นะ เชื้อโรคไม่มีละ เอาไป กิน อ่ะ โอ้เหนื่อย อ่ะลงไปลงไปมาปีนแม่ขาเลอะ อ่ะคนท้องลูก คนท้อง ลงไปลงไปคนละสองอันอ่ะให้แม่หนูลงไปลูก อ่ะแม่หนูคะอ่ะ ตัวเล็กอ่ะ คนท้องบีสองอ่ะบีสอง ไม่ให้ลูก เดี๋ยวข้าวกินให้หมดด้วยนะ น้ำสะอาดอยู่นู่นเรียบร้อย โอเคลูกผ้าปูนอนผืนนี้เมื่อวานเลอะฉี่นะเพื่อนๆแพทก็เลยไปซักตากตั้งแต่เมื่อคืนนะ แล้วเนี่ยแห้งแล้วแพทก็เลยเอามาปูให้เขาวันนี้มันเหลือแค่ผืนเดียว คนท้องจะเอาอะไรคะ มาให้คนท้อง ตัวนี้ แม่ให้คนท้องสองอัน เอาลูก จะเล่นกับแม่เหรอเดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่นลูกเดี๋ยวค่อยเล่นเอาไปก่อน เอาไปก่อนลูกแม่เหนื่อยเดี๋ยวค่อยเล่นลูกโอ้ยจะเล่นกับแม่ดูสิ ทีหลังหนูเข้ามาไม่กัดเขาแล้วนะคะรู้ป่ะบาปนะลูกรู้ป่ะนะแม่ปูที่นอนให้แล้วนะเหลืออยู่ผืนเดียวนะที่แม่ซักตากตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยแล้วข้าวกินให้หมดนะห้องสะอาดหมดแล้วนะลูก น้ำเต็มเต็มแล้วนะ กี่โมงแล้วมาม่าดูซิเดี๋ยวมาม่าเอาขนมให้เที่ยงตีหนึ่งอ่ะตีหนึ่งสิบห้าแล้วเดี๋ยวมาเอาขนมให้นะ แล้วเดี๋ยวไปนอนซะลูก คนท้องกินข้าวด้วยนะ คนท้องเดี๋ยวน้องกินข้าวด้วยนะคะ ตัวเล็กด้วยนะ นี่ของตัวเล็ก คนท้องคะ คนท้องคะหมอมาให้ค่ะ เอาไหนเอาไหนคนท้องอ่ะ คนท้องคะอายุยอายุย อายุยอายุยไปนอนไปตีหนึ่งกว่าแล้วลูกปะ เอามาให้อ่ะ บีสองเอามาให้ลูก อ่ะอันนี้ของคนท้อง ไม่เอาขนมจะเล่นกับแม่ไม่ไปแล้วลูกแม่เหนื่อยแล้ว ขับรถตามหาข้าวปุ้นยังไม่เจอเลยอ่ะ อ่ะงอน <laughs> ต้องงออ่ะเดี๋ยวกินข้าวให้หมดนะลูก เดี๋ยวตั้ง timer ไว้ ฝันดีนะลูก Good night have a good dream นะ ฝันดีนะลูก นะ แม่รักหนูนะคนท้อง <laughs> คนท้องมองหน้าแม่ ไม่อยากให้แม่กลับบ้านแม่รู้ กินข้าวลูก กินข้าว ดึกแล้วลูก ดูดิ ดูตี 1:30แล้ว ก็ยังมองหน้าแม่ดู อะไรอาวรณ์อาจุยอาจุย อาจุยอาจุยกินข้าวสิลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาลูก แม่ตามหาข้าวปุ้นอ่ะ หมาเพื่อนแม่หายหลายวันแล้วยังไม่เจอลูก แต่ก็มีคนเห็นอยู่นะ แม่ก็ยังขับรถวนหาอยู่ เป็นกำลังใจให้แม่เจอข้าวปุ้นนะ ตัวเล็กไปกินข้าวต่อลูกไป ไป แม่ไปแล้วลูก รักษาพระคุ้มครองนะ แม่รักหนูทุกตัวนะ นอนนะ ไหนไหนโอ้ใครคิดถึงแม่หนูคิดถึงแม่เหรอโอ้ปีนรถเดี๋ยวยุยอะยุยอ๋อคิดถึงแม่ลูกคิดถึงแม่อ๋อดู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 คิดถึงแม่ดูซิดูซิแจกขนมแม่แจกขนมอ่ะเร็วใครจะขนมมาเร็วลูก มาเร็วแม่แจกขนมลูกอ่ะเร็วเร็วเร็วเออ อ่ะเร็วใครจะขนมมาหาแม่มาเออเออเออเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าเออยุยยุย ใครจะขนมอีกมาแล้วแจกขนมแม่แจกขนมเอายุยยุยไหนใครจะเอาขนมคะ อ่ะนะนะ เดี๋ยวแม่เอาให้อีกเดี๋ยวแม่ได้ขนมมาเลยมาเลยเดี๋ยวแม่เอาขนมให้ลูกมาแล้วตัวเล็กมา ตัวเล็กมาเร็ว มาลูกมา เร็วมาหาแม่เร็ว เร็วใครจะเอาขนมมาลูก หนูเอาเปล่าเร็วมาหาแม่มา ตัวเล็กมาแม่ให้ขนมลูกยุย ยุยไหนไหนใครจะเอาขนมมาเร็วมาเร็วลูก มาหาแม่เร็วตัวเล็กมาเร็วยุย ไหนใครอยากได้อีกลูกตัวเล็กเอาอีกเหรอ ตัวเล็กอ่ะกินกินเลยใครเอาเลยอีกเอาเลยมาหาแม่มา อยู่ยุยแม่ไปแล้วลูก ไม่ต้องร้องดังเอาตุ้ยตุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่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 ของวันพระลูกเอาตุ้ยของพิซซ่าลูกตุ้ยป่าป่าแม่ไปแล้วนะลูกโถถังกะละมังลูกแม่รักหนูนะโหกี่โมง <laughs> จะตี 2แล้วป่าป่าไปกินขนมวันพระไปกินขนมเอ้ยลูกพรุ่งนี้เจอกันนะลูกอายุยอายุยโอ้ยดูที่หมูหยองอร่อยใหญ่เลยดูจิหมูหยองบอกแม่อร่อยจังเลยวันพระบอกอร่อยจังเลยพิซซ่าเข้าไปกินข้างในแล้วเรียบร้อยแม่ไปแล้วลูกวันพระ คุณรักษาพระคุ้มครองนะพรุ่งนี้เจอกันลูก คุณร้านกล้วยทอดนะคะ ที่ให้วันพระเข้าไปอยู่ในบ้านเพื่อนๆตอนนี้เข้าไปอยู่ในบ้านแล้วค่ะปกติวันพระเขาจะนอนตรงเสาไฟฟ้าตรงนี้เพื่อนๆขอบคุณค่ะร้านกล้วยทอดร้านนี้เพื่อนๆอยู่ตรงข้ามนี่เลยนะ อิตเทิลแลนด์ค่ะ